รัฐบาลผนึกกำลังศาลเยาวชนและครอบครัวกลางกรุงเทพมหานคร สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด และสำนักป้องกันและบำบัดการติดยาเสพติด ตำรวจนครบาล คิกออฟโครงการเยาวชนรู้เท่าทันป้องกันตนเอง เมื่อวันที่ สี่ สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ โดยจัดกิจกรรมใต้สะพานพระรามแปดค่ะ เพื่อเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันทางปัญญาให้เยาวชนห่างไกลยาเสพติด โดยนายกิรติ กิรติยุติรองอธิบดีผู้พิพากษาศาลเยาวชนและครอบครัวกลางกล่าวว่าทางศาลเยาวชนและครอบครัวกลางได้รับความร่วมมือกับหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการจับกุมปราบปรามและก็เยียวยาเยาวชนที่กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดนะคะและเผชิญความเสี่ยงอื่นๆค่ะที่ทำให้กลุ่มเยาวชนเข้าไปอยู่ในวงจรสีเทาที่มีทั้งการค้าขายยาเสพติดสอดแทรกอยู่โดยการจัดงานในครั้งนี้ถือเป็นการคิกออฟโครงการดังกล่าวนะคะซึ่งถือเป็นโครงการต้นแบบที่ศาลเยาวชนและครอบครัวกลางมุ่งหวังที่จะเดินหน้าจัดในพื้นที่อื่นๆต่อไปค่ะสำหรับเป้าหมายของศาลเยาวชนและครอบครัวกลางคือการให้ความรู้เกี่ยวกับคดีต่างๆที่เด็กและเยาวชนควรมีความรู้ความเข้าใจโดยตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะครอบคลุมให้ได้มากถึงสี่ชุมชนต่อปีนะคะทางด้านนางรัตเกล้าอินทวงศ์สุวรรณคีรีรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะก็ได้ร่วมเสวนาภายใต้หัวข้อเยาวชนความรู้เท่าทันเรื่องอะไรบ้างจึงต้องป้องกันตัวเองได้ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมนี้นะคะโดยได้มีการตอกย้ำค่ะว่ารัฐบาลก็ให้ความสำคัญในการปราบปรามยาเสพติดแบบครบวงจรตั้งแต่ต้นน้ำไปจนถึงปลายน้ำรวมถึงได้ประชาสัมพันธ์ผลงานนโยบายและก็มาตรการของรัฐบาลในการปราบปรามยาเสพติดโดยล่าสุดนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีก็ได้กำหนดทิศทางให้ตัดต้นตอกระบวนการค้ายาเสพติดโดยเน้นการทำลายโครงสร้างการค้าและการเงินของกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดแต่ความน่ากังวลใจคือจากรายงานของสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินก็พบว่าปัจจุบันมีการจับการค้ายาเสพติดได้จำนวนเพิ่มขึ้นถึง สี่ถึงห้า เท่าสะท้อนให้เห็นว่ามีการเข้ามาของยาเป็นจำนวนมากค่ะในสภาวะเช่นนี้หน่วยปฏิบัติก็ต้องทำงานหนักมากและต้องพบกับความเสี่ยงในการทำงานมากขึ้นฉะนั้นความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่จึงสำคัญที่สุดนะคะโดยเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมานายกก็ได้มีการมอบอุปกรณ์เพื่อใช้ในการป้องกันและตอบโต้กลุ่มผู้ค้ายาเสพติดด้วยค่ะ